ด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองนะคะยกย่องฮีโร่ตำรวจสายตรวจสถานีตำรวจภูธรบ้านบึงค่ะปั๊มหัวใจช่วยฟื้นชีวิตเด็กหญิงจมน้ำชื่นชมว่ามีทักษะช่วยประชาชนอย่างสุดความสามารถ พลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเปิดเผยนะคะว่าได้รับรายงานจากสถานีตำรวจภูธรบ้านบึงจังหวัดชลบุรีว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาร้อยตำรวจตรีประวัติสิงห์พดุงศักดิ์รองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบ้านบึงตำรวจสายตรวจสถานีตำรวจภูธรบ้านบึงได้ช่วยเหลือทำการ ซี พี อาร์ ช่วยปั๊มหัวใจเด็กหญิงวัย สิบสอง ปีที่จมน้ำจนสามารถฟื้นคืนชีพกลับมามีลมหายใจก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลช่วยชีวิตไว้ได้ทันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะคะด้านของร้อยตำรวจตรีประวัติค่ะที่มีทักษะความรู้ด้านของการช่วยชีวิตและเข้าช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีถูกวิธีและมีสติมีความพยายามในการช่วยเหลือประชาชนอย่างสุดความสามารถจนสามารถช่วยชีวิตเด็กหญิงเอาไว้ได้ขณะนี้ก็ทราบว่าอยู่ในการดูแลของทีมแพทย์และอาการดีขึ้นตามลำดับนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในสายตาของผู้ปกครองที่เฝ้าลุ้นระทึกค่ะก็หวังให้ลูกหลานของตัวเองปลอดภัยโดยได้แสดงความดีใจและขอขอบคุณตำรวจบ้านบึงที่เป็นเหมือนฮีโร่ให้การช่วยเหลือช่วยชีวิตเด็กหญิงในครั้งนี้ด้วยด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองกล่าวว่าต้องชื่นชมร้อยตำรวจตรีประวัติที่ทำหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เข้าช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มความสามารถและเป็นแบบอย่างที่ดีของตำรวจในการทำหน้าที่ช่วยเหลือดูแลประชาชนให้พ้นภัยและที่สำคัญมีทักษะความรู้ด้านการทำ ซี พี อาร์ กู้ชีพค่ะซึ่งก็เป็นทักษะความรู้ที่ตำรวจทุกนายต้องมีเพื่อสามารถเข้าช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างถูกวิธีพร้อมกับฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อนมีสถิติเด็กจมน้ำจำนวนมากจึงขอให้ผู้ปกครองดูแลเอาใจใส่กวดขันเด็กนะคะในการดูแลของท่านเป็นพิเศษควรมีอุปกรณ์ป้องกันค่ะเช่นห่วงยางเสื้อชูชีพเพื่อความปลอดภัยและอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่อยู่เสมอทั้งนี้หากมีเหตุฉุกเฉินต้องการความช่วยเหลือให้โทรหาตำรวจได้ที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง ตำรวจภูธรภาคสองพร้อมดูแลประชาชนด้วยความเต็มใจค่ะ
ข่าวนี้สะท้อนหลายปัญหาเลยนะคะหนึ่งปัญหาเรื่องของการปิดเทอมเด็กชอบไปเล่นน้ำเพราะอากาศร้อนผู้ปกครองก็ต้องดูด้วยนะคะเป็นหูเป็นตาด้วยและสิ่งสำคัญเรื่องของการทำ
ค่ะ
ซี พี อาร์ หลายหน่วยงานมีการอบรมให้ความรู้เพราะว่าถ้าเกิดเหตุ เราไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุตรงไหนถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนมีความรู้เรื่องของการทำ ซี พี อาร์ ก็สามารถที่จะช่วยได้อย่างทันท่วงทีแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยต้องชื่นชมร้อยตำรวจตรีประวัตินะคะที่เป็นฮีโร่ช่วยน้องในครั้งนี้ด้วย
ค่ะ